แชร์ประสบการณ์ซ่อมอินเวอร์เตอร์แล้วโดนไฟ 300 ดูด เกือบตุย
ไฟค้าง
กระแสไฟที่พูดถึงก็จะเป็นกระแสไฟ DC นะคะ จากตัวขาพับไฟสูงของ Power Inverter ค่ะ ตอนนี้เรากำลังตรวจพันอยู่นะคะ ที่ขา MOSFET ขา 1 และขา 3 โดยการใช้มิเตอร์เข็มค่ะ แล้วเราก็ทำการตรวจไปในทุกๆขาเลยนะคะ ปรากฏว่าตัวพันเนี่ยมาครบหมดเลยนะคะ ทุกขาแล้วก็ทำการตรวจ R เล็กๆนะคะ ก็ปรากฏว่ามีเสียหายอยู่นะคะ ก็เลยทำการเปลี่ยน R เล็กๆ ดังกล่าวนะคะ แล้วก็ตามด้วยการใส่ MOSFET ตัวที่ดีนะคะ ลงไปตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าผลของการซ่อมนะคะ ยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่ เพราะว่าตัวของ Output นะคะยังไม่ได้ถึงเกณฑ์นะคะ ตามมาตรฐานก็เลยตัวเนี้ยลงคลิปมาให้พี่ๆดูก่อนนะ ว่ามันเกิดสาเหตุนี้ได้ด้วยการวัดไฟสูงค่ะ โดยการที่เราปล่อยแหล่งจ่าย 24 โวลต์เข้าไป หลังจากนั้นใช้มิเตอร์เข็มในมิเตอร์ดิจิตอลนะคะ ในการวัดเพื่อเช็คค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้นิสาโดนไฟ DC นะคะ
ไฟค้าง
ดูดปกติแล้วเนี่ยเราจะทำการคายประจุก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะทำการใส่ IGBT หรือใดๆนะคะ ต่างๆ ที่จะทำต่อ
มาถึงตรงนี้พี่ๆช่างท่านไหนที่เคยประสบอุบัติเหตุเหมือนนี้บ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าเคยเจอเนี่ยนะคะ มีวิธีในการป้องกันแล้วไม่ให้ตัวเองลืมยังไง ช่วยบอกบุญหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เองอะลืมทุกทีเลยค่ะ